สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรามาอีกแล้วจะมาแจกบ้าน BTS อ้าวพี่บ้านที่เอบ้าน TGS เป็นยังไงเนี่ย น่ารักมากเลยเป็นสีม่วงด้วยนะ แล้วก็ ต้องขอโทษด้วยแก้ไขไม่ได้ น่าเสียดายนะก็แต่คนก็ เข้ามาดูเฉยๆก็ได้ก็แล้วแต่นะนะอ่ะเอาไปเลย ID นี่ 1616156424309กดโอเคอ้าวไม่ได้เปิดเน็ต น่ารำคาญนะ ขอโทษขอโทษทุกคน ลืมเปิดไฟฟ้าอ่ะ มาแล้ว เฮ้ยคิดว่า ไม่ให้ลืมแต่ลืมไปได้สมองนี้ไม่ทำงานเลยตอนเช้า พี่อยู่บ้านเลยนะ ไม่ต้องไปตามฉันล่ะฉันจะไปหาแฟนใหม่ พี่ยังไม่ดี ไม่เคยดูแลไม่เคยสนใจไม่เคย อะไรวะ <laughs> อ่ะตอนนี้เรากำลังจะบินไปนะจ๊ะบินไปมันปอบเลย นี่ ทุกคนเดี๋ยว ทุกคนน่าจะได้ดู intro ไปแล้ว คลิปต่อไปเราทำ intro ให้ทุกคน ดูก่อน จะคุยบ้าบ้าบอๆ <laughs> นะ คุยบ้าบ้าบอเดี๋ยวแก้ไขได้ไหมเราลืมว่ะแก้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพูดผิดว่าบ้านมันแก้ได้ไม่ได้ บ้านของ BTS นี่คือว่ามัน ส่วนมากเขา ไม่ให้แก้ไข นะก็ประมาณนี้นะทุกคนก็เราจะได้ดู intro ไปแล้วตอนนี้เราจะไปสรุปอีกทีนึง ลง โอเคตอนนี้เราลงไปแล้วแต่เราขอ ปรับนิดนึงนี่ เราปรับความสว่างความแสง ให้มัน เอาเบอร์อะไรดีเนี่ยเอาเบอร์6นะ เอาเบอร์6นี่แหละสว่างขึ้นเปิดประตูอ้าว อ้าว อะไรเนี่ย อ้าวประตูเนี่ยประตูพังแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้โลโก้ BTS เลยทุกคน อะไรเนี่ยขนาดโลโก้ยังโลโก้ BTS เลย มีอะไรสักนะบ่อน้ำบ่อน้ำ อ้าวโอ้โหสีสันนี่น่ารักเวอร์เลย อันนี้ไฟเข้าอ่ะ โอเคอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหมีต้นน้ำด้วย มีอ่างน้ำด้วยเอา ขึ้นไปในน้ำดีกว่า อะไรเนี่ยไม่น้ำอ่ะนี่น้ำอ่ะเออนี่น้ำ อันนี้เป็นลูกป่ะเนี่ย ทำไงเนี่ย ขึ้นได้ อ่ะ ก็ ข้างในบ้านนะโอ้โหข้างนอกน่ารัก ข้างในก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนี่ย นี่ห้องนอนนะแต่มันเล็กหน่อยนะทุกคน มันเล็กเวลาเราเอาไปถ่ายละครยุ่งยากเลย โล่งมากเลย อันนี้อะไรเนี่ยห้องครัวเหรอ โอ้ห้องครัวก็ใหญ่นะห้องครัวใหญ่แต่ห้องนอนที่ อ้าวคนหายไปไหนห้องนอนเมื่อกี้มันเล็กอันนี้ห้องอะไรเนี่ย นี่ห้องน้ำอ่ะ นี่เป็นห้องน้ำโอ้โหกระจก โอ้โหโลโก้อะไรเนี่ย Live BTS เก่งจังเลยเนี่ย เขาปลูกยังไงเนี่ยดูดิ อ่ะ ขึ้นไปชั้นบนดีกว่า ขนาดบันไดนี่สีแบบว่า BTS เลย อันนี้อะไรเนี่ย ห้องสมุด อันนี้ไปทางไหนเพราะไม่มีทางออกไม่มีทางไป ไม่ใช่ โอ้ ที่ร้องเพลงนะของห้อง BTS ที่ร้องเพลง บ้านนี้มันยังไงเนี่ยมันบางยังไง นี่อะไรห้องนอนห้องนี้มันโล่งหน่อยทุกคนห้องนี้เราถ่ายละครได้ มันโล่งอ่ะ ถ้าห้องเมื่อกี้ที่ทำบ้านอ่ะมันไม่โล่งอ่ะ เวลาเราถ่ายละครเนี่ยมันไม่ได้เลย โอเค นี่ห้องนี้ถ่ายละครได้ อ่ะ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งดิ อ๋อ ชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรน่าจะห้องคุยกัน อ่ะลงไปดีกว่า เฮ้ยหาทางลงไม่เจอเนี่ยไหนทางลงอ่ะอยู่ไหนโอ้นี่ ขนาดโลโก้เขาเขียนว่า BTS เลยเนี่ยโลโก้ของเขา BTS สีม่วง นอกบ้าน หลังบ้านนอกบ้าน ทุกคนคิดว่าไง หลังบ้านหลังนี้น่ารักไหม ก็มันบอกกันด้วยจ้า เดี๋ยวเราก็จะมาสอนทุกคนอีกทีหนึ่ง สอนทำปกหน้าช่อง YouTube ของเรา เขาทำยังไง เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวเราทำให้ดู ตอนนี้เราหามุมได้แล้ว โคตรเร็วเลย ขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย ตอนนี้ปรับสีก่อน เบอร์ 7นี่แหละสว่างขึ้น ก็ปิดโลโก้ไป ปิดโลโก้เสร็จเราก็ถ่ายสกี้อย่างนี้เลย ไม่มีอะไรยากนะ ก็เปิดโลโก้มา กลับมาที่เดิม ขยับออกหน่อยโอเคจบสิ้น เอามุมนี้ก็ได้ เอามุมนี้ก็ได้ก็แล้วแต่มุมเมื่อกี้ก็น่ารักดี มุมนี้จะเห็นแบบว่า โลโก้ BTS แต่เราปรับความสว่างความแสงมันไม่สว่างอ่ะ อันนี้เบอร์อะไรเบอร์ 6เหรอ มันไม่เห็นเลยอันนี้ ตอนนี้เอามุมนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ที่เราสะดวก ตอนนี้เลือกให้สองมุมเลย จะเอามุมไหนดีเนี่ย ก็ไปเลือกเอาเลย ไปทำตามเลย โอเค ก็คลิปเราก็มีแค่นี้นะขอบคุณมากเลยนะทุกคนที่ติดตามช่องของ เราตอนนี้ใกล้จะได้ 6,000 ผู้ติดตามแล้ว ดีใจจังเลย ขอบคุณมากเลยที่ดูชอบดูช่องของเรา เดี๋ยวเราจะพา ID มากมายน่ารักน่าฝากมาฝาก ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามช่องของเราด้วย subscribe โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่นะจ้า